สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการกฎหมายเงิน สามร้อยหกสิบ นะคะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าข่าวใหญ่ๆที่เราได้ยินกันทุกวัน โดยเฉพาะเรื่องราวในแวดวงข้าราชการตำรวจระดับสูง แท้จริงแล้วมันกำลังสะท้อนภาพอะไรในสังคมของเราบ้าง การต่อสู้ทางคดีความที่ดูซับซ้อนของนายตำรวจคนดัง จะส่งผลต่อความเชื่อมั่น และความสงบสุขในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่จะมาช่วยอธิบายเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะคะ ดิฉันก็ขอความกรุณาท่านผู้ฟังช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องของเราและแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนในครอบครัว เพื่อที่เราจะได้รับฟังข่าวสารอย่างเข้าใจ และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะคะ เรื่องราวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล หรือว่าบิ๊กโจ๊กที่หลายคนติดตามกันอยู่ตอนนี้ อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ท่านกำลังเผชิญกับคดีอะไรอยู่บ้างคะ
ครับผม คือถ้าจะให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ต้องแบ่งมรสุมคดีความที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กำลังเผชิญอยู่ ออกเป็นสองส่วนใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวข้องกันอยู่ครับ
สองส่วนเหรอคะ
ใช่ครับ ส่วนแรกเป็นคดีในศาลปกครองครับ เป็นการต่อสู้ในทางวินัย ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ การที่ท่านฟ้องว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย มันไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ๋อ คือสู้เรื่องความถูกต้องของคำสั่ง
ถูกต้องครับ ส่วนที่สองนี่เป็นเรื่องที่หนักกว่ามาก คือคดีอาญาเลยครับ
คดีอาญา
ครับ เป็นข้อกล่าวหาเรื่องการพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่ของปปช หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ด้วยทองคำซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากครับ
ฟังดูแล้วซับซ้อนจริงๆค่ะ งั้นเรามาเจาะกันทีละเรื่องดีกว่าค่ะ เริ่มจากศึกแรกในศาลปกครองก่อน เรื่องคำสั่งให้ออกเนี่ยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทท่านจะชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ของคำสั่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ข้อกฎหมายอยู่สองประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ประเด็นแรกนะครับคือเรื่องของอำนาจในการออกคำสั่ง ท่านตั้งข้อสังเกตว่าในขณะที่มีการออกคำสั่งให้ออกเนี่ย ตอนนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้ว
อ๋อ คือไม่ได้อยู่ที่
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ครับ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น จะยังมีอำนาจสั่งการโดยตรงอยู่หรือไม่ เพราะถือว่าอยู่คนละหน่วยงานกันแล้ว
เรื่องนี้อาจจะเปรียบเทียบง่ายๆ ได้เหมือนกับเจ้านายจากที่ทำงานเก่า มาสั่งลงโทษเราทั้งๆที่เราย้ายไปทำงานแผนกใหม่แล้ว แบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือมันเป็นคำถามเรื่องสายการบังคับบัญชาโดยตรง ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในระบบราชการเลย แต่ว่ายังมีประเด็นที่สองที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ชี้ไว้ ซึ่งอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าประเด็นแรกอีกครับ
ประเด็นอะไรหรอคะ
คือเรื่องของพรบตำรวจแห่งชาติ พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า หรือกฎหมายตำรวจฉบับใหม่ครับ
อ๋อกฎหมายใหม่
ครับ กฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะครับ มีการกำหนดขั้นตอนที่สำคัญมากเอาไว้ เขาบอกว่าการจะสั่งให้ข้าราชการตำรวจคนไหนออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งเป็นคำสั่งที่รุนแรงมาก จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาก่อน และที่สำคัญคือต้องรอฟังความเห็นจากคณะกรรมการชุดนั้นด้วย
ซึ่งในกรณีนี้ขั้นตอนนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์
ถ้ามุมมองของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็คือกระบวนการตรงนี้ยังไม่ครบถ้วนครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคแล้วนะครับ แต่มันเป็นการตั้งคำถามถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายใหม่ทั้งฉบับเลย
ค่ะ
เพราะกฎหมายนี้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อป้องกันการใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมนั่นเองครับ
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะเนี่ย แล้วถ้าถ้าเกิดว่าศาลปกครองสูงสุดตัดสินว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายจริงๆ อะไรจะเกิดขึ้นต่อคะ
ถ้าผลออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ ตามหลักการแล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็จะมีสิทธิ์กลับเข้ารับราชการตำรวจได้ครับ
กลับมาได้
ครับ แต่ก็จะเกิดความซับซ้อนตามมาอีกว่า จะให้กลับไปในตำแหน่งไหน เพราะตำแหน่งเดิมอาจจะมีคนอื่นทำหน้าที่อยู่แล้ว ซึ่งก็อาจจะต้องถึงขั้นให้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตรกำหนดตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นมาใหม่เป็นกรณีพิเศษเลยก็ได้
ฟังดูเหมือนเรื่องจะจบ แต่ก็ยังไม่จบง่ายๆเลยนะคะ
ยังไม่จบครับ เพราะว่านั่นเป็นแค่ด่านแรกเท่านั้น
อ้าว ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ ถึงแม้จะชนะคดีเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ แต่ก็ยังมีคำสั่งอีกฉบับหนึ่งรออยู่ คือคำสั่งไล่ออกจากราชการ ซึ่งเป็นผลมาจากเรื่องอื่น
ค่ะ
และเป็นอีกคดีหนึ่งที่ยังต้องสู้กันต่อในศาลปกครอง เปรียบเสมือนเป็นด่านต่อไปที่ต้องเผชิญครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเล่นเกมที่ต้องผ่านไปทีละด่านจริงๆ ซึ่งนั่นก็คงจะนำเราไปสู่เรื่องที่สองพอดีเลยนะคะ คือคดีอาญาเรื่องสินบนทองคำ เรื่องนี้น่าตกใจมาก อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คดีนี้ต้องบอกว่ากระทบกระเทือนความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาว่าตำรวจรับสินบนธรรมดา แต่นี่คือข้อกล่าวหาว่าตำรวจระดับสูงพยายามไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ปปช
ค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ต้องมาปราบทุจริตเสียเอง
ถูกต้องครับ มันเหมือนไปสั่นคลอนรากฐานของกระบวนการยุติธรรมเลยทีเดียว ในมุมมองของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ท่านเชื่อว่าคดีนี้น่าจะมีมูลความจริงค่อนข้างสูง
เพราะอะไรคะ
เพราะท่านมองว่าหลักฐานที่ปรากฏออกมา ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอตอนส่งมอบของกัน มันมีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนกว่าคดีการเมืองในอดีตบางคดี ที่ท่านมองว่าเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมา
แต่ฝั่งของบิ๊กโจ๊กเองก็ออกมาโต้แย้งว่าเป็นการจัดฉาก เป็นเกมการเมืองเพื่อสกัดไม่ให้ขึ้นเป็นผบตรใช่ไหมคะ
หนึ่งบอกว่านี่คือหลักฐานมัดตัว แต่ฝั่งหนึ่งก็บอกว่านี่คือการวางแผนทำลายล้างทางการเมือง ซึ่งสังคมก็กำลังสับสนว่าจะเชื่อเรื่องเล่าชุดไหนดี เรื่องนี้นับเป็นเรื่องที่น่าสลดใจนะครับ เพราะมันกระทบกระเทือนความเชื่อมั่นต่อองค์กรที่ควรจะเป็นที่พึ่งหลักของประชาชน เมื่อเสาหลักของบ้านเมืองสั่นคลอน ประชาชนอย่างเราๆก็ย่อมรู้สึกไม่มั่นคงเป็นธรรมดาครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วประเด็นที่ลูกน้องของท่านเองออกมาให้การปรักปรำเจ้านายตัวเองล่ะคะ จุดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อ่ะนี่เป็นอีกปมที่ซับซ้อนมากครับ การที่ลูกน้องออกมาให้การ แม้จะเป็นไปเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง หรือที่เรียกว่าการกันไว้เป็นพยาน แต่ในมุมมองของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็มองว่ามันยิ่งเป็นการยืนยันว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นจริง และถึงแม้จะทำไปเพื่อเอาตัวรอด แต่ผู้ที่ร่วมกระทำผิดก็ย่อมมีความผิดอยู่ดีครับ
จากข้อมูลทั้งหมดนี้ ดูเหมือนว่าหนทางข้างหน้าของบิ๊กโจ๊กคงจะเหนื่อยและลำบากไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์สรุปไว้อย่างนั้นเลย ท่านมองว่านี่เป็นการต่อสู้ที่หนักหนามาก เพราะเป็นการสู้กับองค์กรตำรวจทั้งองค์กร
ทั้งองค์กรเลย
ครับ ทางรอดเดียวที่จะเป็นไปได้ก็คือ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตนเองบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเท่านั้น
แต่ก็น่าสนใจนะคะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เอง ก็เคยพูดถึงความสามารถของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในอีกแง่มุมหนึ่งด้วย
ครับ เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาก ท่านเคยยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เคยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือในคดีจับตัวประกันที่เกาะสมุย
ค่ะ
ท่านเล่าว่าตอนนั้นเป็นห่วงพรรคพวกมาก ก็เลยโทรไปหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยตรง ปรากฏว่าใช้เวลาแค่ สิบ วันเท่านั้น ก็สามารถคลี่คลายคดีได้สำเร็จ
โอ้โห
ซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานคนหนึ่งเลยทีเดียว
นั่นสิคะ มันเลยทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนมาก ด้านหนึ่งคือตำรวจฝีมือดี แต่อีกด้านก็พัวพันกับข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมาก
และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ คือเราต้องแยกแยะออกจากกัน เรื่องความสามารถในการทำงาน กับเรื่องการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมาย มาเป็นคนละส่วนกัน สังคมสามารถชื่นชมผลงานได้ แต่ก็ไม่สามารถละเลยกระบวนการตรวจสอบเมื่อมีข้อกล่าวหาได้เช่นกันครับ
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร มันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนสังคมเราครับ ทั้งในเรื่องความโปร่งใส ความยุติธรรม และความน่าเชื่อถือของสถาบันต่างๆ สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่การไปตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่คือการติดตามข่าวสารอย่างมีสติ ใช้เหตุผลในการรับฟัง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาครอบงำ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในครอบครัว ด้วยความเข้าอกเข้าใจ จะช่วยให้เราผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปได้อย่างสงบสุขครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะสำหรับมุมมองที่ลึกซึ้งและเข้าใจง่ายมากจริง ๆ ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังล่ะคะ ท่านมีความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้อย่างไร และท่านคิดว่าข่าวสารในลักษณะนี้ส่งผลต่อความรู้สึกมั่นคงในชีวิตประจำวันของท่านบ้างหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกฎหมายเยื่อน สามร้อยหกสิบ ในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ